นะครับผมก็เข้า รหัสของตัวเองมาใหม่นะครับเข้ามาใหม่ เข้ามาแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับก็เจอ นะครับหน้าจอแรกเข้ามาก็คือรายงานสถานะ ของการทำงานของเรา ทีนี้เราก็เข้าสู่โหมดการจำหน่าย การจำหน่ายของเราเราไปที่เมนูระบบบัญชีนะครับไปที่เมนูระบบบัญชี นี่ครับ ไปเมนูเนี้ยครับ ไปเมนูระบบบัญชี นี่คือขั้นที่หนึ่งครับ ขั้นที่สองอีกครับให้เลื่อนมาที่อะไรครับ ทะเบียนทรัพย์สินครับ ตรงนี้ครับ นี่คือขั้นที่สองครับ ขั้นที่สองนะครับ นะครับ พอถึงขั้นที่สองแล้วเลื่อนมาที่ทะเบียนทรัพย์สินแล้วถูกไหมครับ นะครับ เห็นไหมครับพอเลื่อนมาที่ทะเบียนทรัพย์สินแล้วเราก็มาเจอ เมนูคำสั่งเยอะมากเห็นไหมครับ งั้นเรามาเลือกที่เมนูจำหน่ายทรัพย์สินครับ นะครับ นี่คือเมนูนี้ครับเป็นขั้นที่สามครับ นะครับขั้นที่สามครับ ขั้นที่สามนะครับ จำหน่ายทรัพย์สินนะครับ แล้วคลิกเข้าไปหนึ่งครั้งที่จำหน่ายทรัพย์สินนี่แหละครับ แล้ว หลุด ก็มาเจอหน้าจอนี้ครับ มาเจอหน้าจอนี้ ตอนนี้มาเจอหน้าจอเดียวกันหมดทุกคนแล้วใช่ไหมครับ มาเจอกันแล้ว ตอนนี้คุณจะดูเห็นไหมครับมีอยู่สอง ฝั่งซ้ายมือผมก่อนนะครับฝั่งซ้ายมือผมก็คือปีงบประมาณให้เห็นเห็นไหมครับ ระบบเปิดปีงบประมาณให้เห็นไหมครับ นี่คือฝั่งซ้ายมือผมครับเห็นไหมครับ งั้นเวลาเราจำหน่ายในปีงบประมาณอะไร เราก็มาคลิกจำหน่ายปีงบประมาณนั้นถูกไหมครับ ทรัพย์สินของคุณปีหกสองแต่คุณมาจำหน่ายปีหกสามคุณก็คลิกปีหกสามถูกไหมครับ พอปีข้างหน้าคุณตรวจทรัพย์สินของปีหกสามเพื่อไปจำหน่ายปีหกสี่ถูกไหมครับคุณก็คลิกปีหกสี่อย่างเงี้ยครับ หลายคนบอกว่าแล้วหนูจำหน่ายทรัพย์สินปีหกสองหนูจะเลือกปีหกสองได้ไหมถ้าเลือกปีหกสอง นะครับปุ่มคำสั่งหายไปหมดแล้วเห็นไหมครับ เพราะคุณปิดงบมาแล้วถูกไหมครับงั้นทรัพย์สินของคุณไม่มีแล้วมันยกมาปีหกสามแล้วนะครับนะครับยกมาปีหกสามหมดแล้วคุณก็มาจำหน่ายปีหกสามถูกไหมครับ งั้นคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไปคีย์ข้อมูลปีหกสองได้แน่นอนครับ ครับ งั้นคุณก็เลือกปีหกสามเหมือนเดิม พอเลือกปีหกสามคุณจะเห็นปุ่มฝามือของผมเห็นไหมครับ ปุ่มก็เปิดให้เห็นไหมครับปุ่มนี้ก็เปิดให้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่คือปุ่มเพิ่มรายการจำหน่ายทรัพย์สินครับเป็นขั้นตอนที่เท่าไหร่ สี่เนาะ สี่ นะครับ ขั้นตอนที่สี่ ทันหรือเปล่าทันหรือเปล่า เอาเมาส์ไปคลิกครับหนึ่งครั้งครับเพิ่มรายการจำหน่ายทรัพย์สินครับ พอเพิ่มรายการจำหน่ายทรัพย์สินตอนนี้ ให้มาดูช่องบนสุดสองช่องก่อน ช่องบนสุดสองช่องก่อนนะครับ ล็อกก่อนครับ นี่คือช่องบนสุดสองช่องครับ คุณดูสิครับช่องบนสุดสองช่องเอาช่องซ้ายสุดก่อนนะครับ ช่องซ้ายสุด ช่องซ้ายสุดก็คือรหัสทรัพย์สินที่ในระบบครับหมายความว่า เมื่อไหร่ที่เราคีย์ทรัพย์สินเข้ามาในฐานระบบระบบจะสร้างรหัสให้อัตโนมัติถูกไหมครับ งั้นหนึ่งหน่วยทรัพย์สินก็คือหนึ่งรหัสครับ คุณคีย์ไปคีย์รหัสคีย์หน่วยทรัพย์สินก็แล้วแต่ระบบจะเปิดรหัสทรัพย์สินให้คุณทุกรหัสทรัพย์สินไม่ซ้ำกันเลย นะครับรันอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนี่คือรหัสทรัพย์สินที่ในระบบสร้างให้คุณโดยอัตโนมัติครับ มาดูฝั่งขวาครับมาดูฝั่งขวาครับนี่คือช่องฝั่งขวาครับ ช่องฝั่งขวาของเราก็คือรหัสทรัพย์สินครับ นี่คือรหัสทรัพย์สินที่เราเอามาจากพอดถูกไหมครับ มาใส่ในฐานข้อมูลทรัพย์สินถูกไหมครับ งั้นถ้ากรณีเรานำเข้าทรัพย์สินที่เป็นที่ดินสิ่งปลูกสร้างถูกไหมครับเราหยิบมาจากพอดหนึ่งถูกไหมครับแล้วมาคีย์ข้อมูลในระบบตอนที่เรานำเข้าฐานทรัพย์สินเข้ามา ส่วนถ้าเป็นครุภัณฑ์ปศุสัตว์หรือสัตว์พาหนะเราก็หยิบมาจากพอดสองถูกไหมครับที่เราไปเปิดการ์ดมาแล้วเอาการ์ดนั้นแหละมานำเข้าในทรัพย์สินเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ งั้น บางที่เนี่ยที่ประสบการณ์ที่เจอที่เมื่อวานผมถามคุณว่า คุณน่ะเปิดทรัพย์สินของคุณน่ะเป็นปีงบประมาณ ถูกไหมครับงั้นถ้าสมมุติว่าผมกำหนดเลขรหัสมาห้าหนึ่งสองถูกไหมครับ ห้าหนึ่งสองเนี่ย นะครับถ้าปีที่แล้วคุณซื้องบประมาณหกสองถูกไหมครับ ละเอาศูนย์ศูนย์หนึ่งเข้ามา คุณซื้อหนึ่งรายการรหัสห้าหนึ่งสองคุณก็มาเปิดรหัสห้าหนึ่งสองปีงบประมาณหกสองศูนย์ศูนย์หนึ่ง ปีนี้คุณซื้ออีกถ้าใครเปิดปีงบประมาณอ่ะถ้าคุณซื้ออีกก็ปีนี้เป็นห้าหนึ่งสองอีกถูกไหมครับ แล้วคุณก็มาเปิดปีงบประมาณอีกเป็นหกสามถูกไหมครับแล้วก็ศูนย์ศูนย์หนึ่งเหมือนเดิมอีกครับถูกไหมครับ นี่คือสิ่งที่ทำให้เรามีปัญหาเลยครับ มีปัญหาเพราะอะไรครับเพราะเลขรหัสทรัพย์สินมันตรงกันแล้วครับถูกไหมครับ และเลขเลขจำนวนรายการทรัพย์สินตรงกันถูกไหมครับและเลขรหัสทรัพย์สินก็ตรงกันอีกครับ และที่ไม่ตรงกันแค่ปีงบประมาณเท่านั้นเองครับ งั้นถ้าเมื่อไรคุณทำอะไรก็แล้วแต่ สมมุติว่าคุณคีย์ข้อมูลเยอะๆเนี่ย ถ้าคุณไม่ตรวจปีงบประมาณให้ดีอาจจะคุณจำหน่ายผิดก็ได้ครับ ถูกไหมครับมีโอกาสจำหน่ายผิดเยอะครับ แน่นอนครับเพราะคุณดูเฉพาะตัวเลขมันถูกไหมครับโดยดูไม่ละเอียดว่าปีงบประมาณอะไร อาจจะดึงทรัพย์สินเข้ามาผิดแน่นอน นี่คือสิ่งที่หนึ่งครับ งั้นรหัสทรัพย์สินตรงนี้แหละครับเป็นสิ่งสำคัญที่คุณต้องตรวจดูให้แม่นก่อนถึงจะกดบันทึกออกมา ตรวจให้แม่นก่อนถึงจะกดบันทึกออกมานะครับ นะครับ ถ้าเมื่อไรคุณยืนยันว่าคุณถูกต้องแล้วคุณก็กดบันทึก แต่ถ้าคุณผิดมาแล้วก่อนที่คุณจะไปอนุมัติคุณต้องตรวจดูอีกรอบหนึ่งนี่สอนเทคนิคให้การตรวจนะครับ งั้น มาดูเทคนิคข้อที่หนึ่งก่อนครับ ถ้าสมมุติว่าผมจะจำหน่ายทรัพย์สิน แป๊บหนึ่งครับ เลขรหัสจำหน่ายอยู่ในเครื่องโทรศัพท์ ของท่านก็มีทรัพย์สินอยู่แล้วครับ ถ้าผมค้นคำว่าศูนย์ นี่คือผมค้นจากรหัสทรัพย์สินที่มาจากพอดถูกไหมครับ มาจากพอดครับ งั้นตัวที่เรานำเข้าทรัพย์สินมาทั้งหมดเราจะจำหน่ายเราก็ไปค้นมาที่รหัสนี้ ถ้าในรหัสนี้ที่ผมยกตัวอย่างเมื่อกี้มีโอกาสพลาดถ้าคุณไปคีย์ตรงเนี้ยผิดเข้ามาครับ ถูกไหมครับ ถ้าคุณคีย์ข้อข้อมูลนี้ผิดเข้ามามันจะดึงทรัพย์สินผิดแน่นอน งั้นต้องระวังให้ดีเวลาเราคีย์ข้อมูลทรัพย์สินมาตรวจให้แม่นก่อน เมื่อเราตรวจแล้วว่าเราคีย์ถูกต้องแล้วเราก็ไปคลิกค้นหาครับ ระบบจะดึงทรัพย์สินที่เราจำหน่ายที่เราสร้างไว้ในฐานข้อมูลแล้วมันดึงเข้ามาไหมครับนี่ดึงเข้ามาในฐานระบบแล้วนะครับเพื่อรอไปกดบันทึกเพื่อจะออกจากบัญชี เพื่อเราจะจำหน่ายออกไปถูกไหมครับ เห็นไหมครับเพื่อจะรอจำหน่ายไหมครับเราดึงทรัพย์สินมาแล้วนะครับ รายการทรัพย์สินที่เราจำหน่ายเราจะค้นหาโดยใช้รหัสทรัพย์สินจากพอดมาค้นตอนนี้นะครับ ค้นจากรหัสพอดนะ ค้นออกมา พอค้นแล้วนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเห็นไหมครับนี่คือระบบก็ค้นให้ ว่ารหัสทรัพย์สินตัวเนี้ยที่เราค้นมาเนี่ยศูนย์ ห้า สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งเนี่ยมันเป็นเครื่องพ่นหมอกควัน เห็นไหมครับเป็นครุภัณฑ์อื่นไม่สามารถจัดเข้าประเภทได้ครุภัณฑ์อื่นเครื่องพ่นหมอกควัน และคุณดูปุ่มตรงนี้ครับคุณดูปุ่มตรงนี้ครับ ดูปุ่มตรงนี้ก่อนนะครับ วันที่จำหน่ายครับ นี่คือสำคัญมากครับ นี่ครับ วันที่จำหน่ายและปุ่มอีกปุ่มหนึ่งครับคุณดูสิครับ สองตัวนี้ครับ อ่านี่สองตัวนะครับ ที่มันมีความสำคัญกับเราแค่ไหนครับคุณมาดูสิครับ เอาปุ่มแรกก่อนนะครับ นี่คือวันที่จำหน่ายครับ วันที่จำหน่ายให้เราคลิกวันที่เราจำหน่ายจริงวันที่เท่าไหร่เราก็มาคีย์จำหน่ายในตัวระบบให้ตรงกับวันที่เราจำหน่ายจริง นึกภาพออกใช่ไหมครับ งั้นวันที่เราจำหน่ายจริงวันที่เท่าไหร่เราก็เอาวันนั้นแหละมาคีย์เลย สมมุติว่า คุณขายทอดตลาดมาวันพฤหัสที่แล้ว วันที่สามสิบเนาะ วันที่สามสิบเราไปขายทอดตลาด วันที่สามสิบเอ็ดเราก็เริ่มจำหน่ายถูกไหมครับ ครับงั้นเราก็มาคลิกวันที่เราไปจำหน่ายได้เลย นะครับงั้นวันที่สามสิบตรงนี้ก็เป็นวันที่เราเอามาจากการจำหน่ายถูกไหมครับ เราก็คีย์จำหน่าย ส่วนอีกปุ่มหนึ่งก็คือจำหน่ายบางส่วนที่คุณยกตัวอย่างเมื่อกี้แหละครับที่คุณนำเข้าทรัพย์สินมาห้าสิบชุดอะ แล้วคุณรวบยอดเงินเป็นตัวเดียว หกหมื่นแปดพัน บาท คุณบอกว่าคุณต้องการที่จำหน่ายแค่สองตัวแค่นั้นเองครับงั้นมันต้องคลิกคำว่าจำหน่ายบางส่วนคุณไม่ได้จำหน่ายทั้งหมดถูกไหมครับ คุณก็ต้องเลือกจำหน่ายบางส่วน นี่คือสองปุ่มที่เราต้องมาทำความเข้าใจมันให้ ตรงกับที่เราจำหน่ายจริงๆ อ้าวถ้าสมมุติว่าวันพุธที่ผ่านมาวันพฤหัสที่ผ่านมาเราจำหน่ายถูกไหมครับเราก็มาเปลี่ยนเป็นวันที่ที่เราจำหน่ายถูกไหมครับวันที่เท่าไหร่วัน ยี่สิบเจ็ดถูกไหมครับ งั้นวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่คือเป็นวันจำหน่ายถูกไหมครับ พอเราบอกว่าวันจำหน่ายเมื่อกี้คุณบอกว่าห้าสิบชุด เราจำหน่ายแค่สองตัว เราไม่รู้ราคาเท่าไหร่ไอเนี้ยมาเราซื้อประเภทเดียวกันถูกไหมครับงั้นเราหาเฉลี่ยเลยครับ สรุปว่าเฉลี่ยตรงนี้ เราได้เฉลี่ยแล้วปรากฏว่าห้าสิบตัวเนี้ยมันตกเฉลี่ยที่ตัวละเท่าไหร่ครับ สาม เอา สามพัน นะสมมุติเอาอีกคุณก็มาคลิกเลือก สามพัน ครับ เห็นไหมครับ ระบบก็ยืนยันให้ สามพัน คุณก็กดบันทึกเข้ามาในระบบครับนี่คือจบเห็นไหมครับแค่จำหน่ายบางส่วนออกไป สามพัน เห็นไหมครับ งั้นฐานทรัพย์สินของเราที่ยกมา หกหมื่นแปดพัน ถูกไหมครับแต่เราจำหน่ายไปแค่ สามพัน บาทวันที่จำหน่ายก็คือวันที่ยี่สิบเจ็ดก็คือวันพฤหัสที่ผ่านมา เห็นไหมครับนี่คือเคสกรณีเราจำหน่ายบางส่วนถูกไหมครับ งั้นถ้าเราบอกว่าคอมพิวเตอร์ที่เราจำหน่ายบางส่วนเราก็คลิกบางส่วนอีกและทำไมที่ผมบอกว่ามันมีความสำคัญให้เรารู้ราคาตั้งแต่ต้นเพราะอะไรถูกไหมครับเวลาเราซื้ออะไรมาเป็นชุดอ่ะเราเลยพยายามที่สอนคุณบอกว่าให้สอบถามราคามันมาให้ได้ก่อน เพื่อที่จะรอเอามาจำหน่ายในขณะนี้นะครับมันจะเป็นประโยชน์ในระหว่างที่เราจำหน่ายนี่นะครับ ในช่วงนั้นเรายังมองภาพไม่ชัดเพราะอะไรถูกไหมครับ เมื่อวานที่ผมสอนคุณอ่ะและวันนี้เห็นไหมครับมันจะเป็นประโยชน์กับเราแล้วเห็นไหมครับเพราะเราไม่รู้ว่ามันราคาเท่าไหร่ ไอ้เหมือนโต๊ะอย่างนี้เราเฉลี่ยได้ถูกไหมครับแต่ไอ้ตัวที่เฉลี่ยไม่ได้เนี่ยมันยากครับ เห็นไหมครับ ซี ซี ที วี ที่ผมบอกว่ามันเฉลี่ยได้ไงล่ะครับเพราะราคาแต่ละตัวมันมันแตกต่างกันเลย เห็นไหมครับงั้นยากแน่นอนถ้ากรณีเช่นนี้คุณก็ต้องไปถามราคามาให้แจงราคาไว้เราแจงก็เป็นดินสอมาก็ได้หรือเราจะเขียนไว้วงเล็บก็ได้ว่าซื้อมาเป็นชุด เจ็ดหมื่น บาทแต่เฉพาะรายการนี้แค่ สามพัน บาทเห็นไหมครับเราก็แจงราคาได้ชัด เราก็เป็นประโยชน์กับเราในอนาคตถูกไหมครับ งั้นงานการเงินเวลาเขาไปจำหน่ายสมมุติว่า เจ้าหน้าที่การเงินเป็นผู้ทำในระบบเขาก็ไม่ต้องไปคิดมากถูกไหมครับเพราะมีฐานในระบบครบถ้วนอยู่แล้วแต่ถ้าพัสดุทำให้ส่งหน้าจอไปก็ไม่เป็นไร ก็แล้วแต่นะครับ นี่คือกรณีจำหน่ายบางส่วนนะครับ ต่อไปอีกครับเอาใหม่นะครับ ถ้าจำหน่ายเต็มชุดล่ะ ถ้ากรณีจำหน่ายเต็มชุดผมสมมุติต่อนะครับ สี่หนึ่งหกขีด ห้าศูนย์ขีด ศูนย์ศูนย์ศูนย์ แปด ค้นหาอีกรอบครับ ค้นหาอีกรอบครับ ยืนยันเข้ามาแล้วนะครับนี่คือเครื่องสำรองไฟซื้อมา สี่พัน บาท เราบอกว่าเราจำหน่ายทั้งหมดถูกไหมครับ เครื่องสำรองไฟไม่จำหน่ายบางส่วนเนาะ นะครับใครบอกว่าจำหน่ายบางส่วนอีก นะครับ นะครับหรือคุณบอกว่าคุณหนูจะไปเปลี่ยนแบตเตอรี่มันข้างในมันแล้วหนูจะบอกว่าจำหน่ายบางส่วนเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับเพราะมันเป็นชุดเดียวกันในนั้นนะครับ งั้นจำหน่ายทั้งหมดเราก็ไปเอาวันที่ที่เราจำหน่ายจริงอีกถูกไหมครับวันพฤหัสเหมือนเดิมอีกเราก็มาเปลี่ยนวันที่เป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดเหมือนเดิม ตรงนี้บางส่วนเราเลยไม่คลิกถูกไหมครับคลิกบันทึกเข้ามาระบบก็ดึงเข้ามาจำหน่ายอีกแล้วเห็นไหมครับเห็นไหมครับ จำหน่ายแล้วนะครับ พอเราดึงเข้ามาแล้วโอ้ เมื่อกี้ที่หนูดูเนี่ยบังเอิญว่าปีเนี้ย หนูเปิดไอ้เลขเนี่ยมันผิด เลขเนี้ยมันอันที่จริงอ่ะห้าหนึ่งอ่ะเราไปจำหน่ายเลขปีโน้นนะครับ ไม่ใช่ปีห้าหนึ่งบังเอิญว่าเราคุมเป็นเลขปีงบประมาณไว้มันผิดแล้วเนี่ยหนูต้องการจะเอาตัวนี้ออกคุณก็ลบมันใช่ครับ ลบออกใช่ครับ เห็นไหมครับ งั้นรหัสตรงนี้ผมก็ลบออกแล้วคุณก็ไปค้นหาเลขตัวเดิมเข้ากลับมาใหม่เห็นไหมครับ เมื่อกี้ถ้าสมมติว่าผิดถูกไหมครับแล้วเราก็ลบ เราก็ลบ พอเราไปค้นมาสมมติเราไปค้นอีกเลขรหัสใหม่ถูกไหมนะครับ ใหม่นะ สี่หนึ่งหกขีด ห้าศูนย์ขีดศูนย์ศูนย์ศูนย์แปด เมื่อกี้เลขรหัสนี้ผมลบไปอีกไหมครับ นะครับ นะครับ เอาใหม่นะครับ ศูนย์ห้าสี่ขีด ห้าหนึ่งขีดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งครับ ตรงนี้บอกว่าหนูคีย์คีย์ผิดเมื่อกี้หนูลบแล้วนะครับหนูต้องการเอากลับเข้ามาใหม่ค้นหาใหม่คุณก็คลิกค้นหาเหมือนเดิมอีก เห็นไหมครับระบบก็ให้เรายืนยันอีกเห็นไหมครับ ยืนยันเหมือนเดิมอีกคุณก็คลิกเข้ามาอีกเห็นไหมครับ เห็นครับยืนยันเหมือนเดิมอีก นี่คือกรณีที่เราคลิกเข้ามาเห็นไหมครับเราก็ค้นหาได้อีกเห็นไหมครับค้นหามานะครับลบออกเราก็ค้นหาได้ตลอดนะครับผมลบให้ใหม่นะครับลบให้หมดก่อน ครับตอนนี้เราลบหมดนะครับเราก็ค้นหาอีกรอบหนึ่งเอาผมสมมติค้นตั้งแต่ต้นนะครับศูนย์ ห้า สี่ขีด ห้า หนึ่งขีดศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งคลิกค้นหาครับ คุณก็ดึงเข้ามาอีกนะครับ ทีนี้บังเอิญว่าเราค้นค้นหาได้ตลอดเลยไหมครับ พอเราค้นหาแล้วปรากฏว่า ถ้าใครบอกว่าหนูน่ะรายการทรัพย์สินหนูเยอะ คือทรัพย์สินเราเยอะเนี่ยเรากลัวว่าเราไปเข้ารหัสผิดถูกไหมครับ ถ้ากรณีเช่นนี้วิธีการค้นผมให้คุณค้นหาจากรหัสในระบบครับ ให้คุณค้นจากช่องนี้ครับ เพราะช่องนี้แม้นว่าเราใส่รหัสทรัพย์สินผิดก็จริงครับแต่รหัสในระบบไม่ผิดครับ งั้นในตัวรหัสในระบบมันจะไปสู่ทรัพย์สินรายการนั้นแน่นอนครับ นะครับงั้น ก่อนที่คุณจะเอามาค้นหาถ้าคุณชัวร์เรื่องรหัสทรัพย์สินที่อยู่ในพอดต่างๆเข้ามาถูกต้องคุณค้นหาในทางรหัสทรัพย์สินได้เลย แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่มั่นใจว่าเข้าถูกผิดอย่างเงี้ยคุณสามารถมาค้นใช้รหัสทรัพย์สินในระบบมาค้นก็ได้ งั้นถ้าผมบอกว่ารายการเนี้ยผมต้องการจะค้นจากรหัสทรัพย์สินในระบบนะครับผมก็มาคลิกค้นหาเอา นะครับ สี่หนึ่งศูนย์ขีด หกสองศูนย์ สามศูนย์ เห็นไหมครับ อันนี้ไม่ผิดแน่นอน นะครับไม่ผิดแน่นอน งั้น ถ้าของใครที่มีทรัพย์สินเยอะๆครับทรัพย์สินเยอะๆผมแนะนำให้ค้นจากรหัสทางระบบ เพื่อป้องกันความผิดพลาดถูกไหมครับกรณีเรานำเข้าทรัพย์สินผิดครับ นะครับเอารหัสมาเข้ามาผิดหรือรหัสเบิ้ลอย่างเงี้ยครับไปเจอบางที่เนี่ยรหัสตัวเดียวกันเลยครับแต่เบิ้ลมีสองรายการเลขเดียวรหัสเดียวปีเดียวกันเลยครับ สองรายการครับ คุณเปิดเลขรหัสเข้ามาหนึ่งรหัสอย่างเงี้ยครับ อ้าวสมมุติว่าคุณเปิดมาเป็นเลข นะครับ สี่ศูนย์หนึ่งขีดห้าสี่ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ห้าสมมุตินะครับ ปรากฏว่าในฐานทรัพย์สินที่เรานำเข้ามาเนี่ยเลขรหัสนี้มีสองชุดครับ นี่คือผิดแน่นอนถูกไหมครับ งั้นเราเอานำเข้าทรัพย์สินผิดมาอันที่จริงมันต้องรันเลขต่อไปเรื่อยๆแต่คุณดันพิมพ์เลขนี้มันซ้ำอาจจะคุณก๊อปมาหรือมาวางแล้วลืมแก้แล้วนำเข้าทรัพย์ฐานทรัพย์สินผิด แต่รหัสในทางในทางระบบไม่ผิดครับ คุณเข้ากี่รายการทุกรายการนั้นจะมีรหัสทางระบบไม่ซ้ำกันถูกไหมครับงั้นถ้าเมื่อไหร่คุณกลัวว่าผิดอย่างนี้คุณไปค้นหาในระบบไม่ผิดแน่นอนและจำหน่ายได้ถูกต้องแน่นอน นะครับแต่ถ้าคุณบอกว่าคุณชัวร์แน่นอนในกระบวนการของมันทั้งหมดนะครับคุณก็สามารถมาค้นหาตรงนี้ได้โดยไม่ผิดพลาดนะครับ นี่คือหลักในการค้นทรัพย์สินนะครับ นะครับเอาเบรกก่อนไหมแล้วเรามาว่าต่อเบรกก่อนเนาะนะครับเบรกก่อนเดี๋ยวมาว่าต่อนะครับ